สวัสดีครับ ใกล้จะหมดเวลารับ skin กันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่วยเพื่อนรับ skin เอา skin ฟรีกันไปส่วนใครพลาดก็
Welcome to my musical world.
หรือลดได้ไม่ถึงศูนย์นะก็ไปเอากิจกรรมอื่นครับเยอะแยะในนี้นะครับที่ให้ทั้งฮีโร่ฟรีแล้วก็ skin ฟรีด้วยนะครับนี่ไงเลือกลดรับ skin ฟรีนะครับเลือกลดรับ skin ฟรีซึ่งจะหมด เวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะใครที่ไม่ถึง50ไม่ไหวแล้วมั้ง50ไม่ทัน ใครที่ไม่ถึง ใครที่เกินนะ เกิน30 40ก็น่าจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับเพราะว่าในห้องผมถ้าใครเหลือน้อยสมาชิกเพื่อนๆในห้องไลน์เนี่ยจะช่วยกันครับนะครับและผมก็ช่วยไปได้เยอะแล้วนะหลายคนนะ สำหรับใครที่งอแงนะฮะและอ้างนะครับว่าผมช่วยก่อนแล้วแต่ทำไมคุณไม่ช่วยผมผมสุดท้ายผมก็ช่วยนะเพราะว่าให้เพื่อนคนอื่นนะช่วยให้ด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มเป็นทีมไงไม่จำเป็นจะต้องเป็นผมที่จะต้องให้แต้มไงแต่ว่าบอกให้เพื่อนคนอื่นนะ
Welcome to my musical world.
ให้ทีละ 4ให้ทีละ6ให้ได้แทนนะครับ ไปรับกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ ไปรับเลยดีกว่า นะ แล้วก็ยังเหลืออีก7วันเดี๋ยวผมยังช่วยคนที่ใกล้จะสำเร็จนะครับ อีกได้อีก7วันนะครับ รับเลย อ้าวเหลืออีก3แต้มเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยไปรับกัน อีกนิดนึง ไปรับอีกตัวหนึ่งดีกว่า บอกตามตรงนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะฮะ ทำปกติจะไม่มีสิทธิ์ได้นะฮะและจะเหลือแต้มเยอะด้วยนะครับ รับเลยครับ เทคนิคอย่างง่ายๆนะครับหลักๆใหญ่ๆก็มีอยู่2แบบก็คือ วิธีที่1นะครับ ID ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น ID หลักเนี่ย สามารถสมัครด้วย Facebook แล้วใช่ไหมครับไปสมัครด้วย ID นะ แบบ Garena ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะอ้างอิงเบอร์โทรศัพท์ครับทั้งคู่นั่นแหละนะถ้าเราสมัคร Facebook แล้วนะครับ ให้เราไปอ้างอิง โทรศัพท์นะเบอร์โทรศัพท์หรือรับค่า OTP นะครับด้วยการสมัคร ID Garena ด้วยนะครับเราก็จะมีอีกหนึ่ง ID นะเพื่อจะได้เอา ID สำรองตัวนี้มาช่วยป้อนแต้มให้กับ ยืนยันนะครับ มาช่วยป้อนแต้มให้กับ ID หลักนะครับ ภารกิจสำเร็จนะครับ แล้วก็ไปรับ skin ที่กล่องจดหมายได้เลยนะฮะ อีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือไปเอาเครื่องพ่อของเครื่องพ่อเครื่องแม่นะครับ มาโหลดเกมนี้นะ แล้วก็ ไปเพิ่ม ID นะครับ แล้วก็เล่นนิดนึงนะเล่นนิดนึง พอเล่นนิดนึงเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเข้ากิจกรรมได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำการระดมโค้ดนะฮะระดมช่วยเลยนะครับก็จะได้อีกวันละเท่าไหร่อีกวันละ2เลยเห็นไหม
Welcome to my musical world.
นะครับ รับเลยครับ ก็เอา ID เอามือถือของคนอื่นนั่นแหละถ้าไม่ใช้มือถืออื่นเพิ่มนะครับคุณไม่ช่วยตัวเองแบบนี้แล้วก็คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะได้ง่ายๆนะครับส่วนคนที่คาบเส้นคาบดอกนะครับก็เพราะว่าสมาชิกช่วยครับหลังจากที่เขาสำเร็จแล้วนะฮะยังไงพึ่งตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะยังไม่สนใจคุณหรอกนะคุณต้องหัดทำมี ID สำรองไว้แล้วก็โอน แต้มให้กับ ID หลักเท่านั้นนะครับที่มันจะง่ายที่สุดเร็วที่สุดด้วยนะครับ ใช้วิธีไปเอามือถือของคนอื่นนั่นแหละของพ่อของแม่นั่นแหละนะของพี่ของน้องนั่นแหละมาปั้น ID เพิ่มซะเพราะกิจกรรมหน้ามันจะมีอีกครับแล้วคุณจะได้ง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ
JAMESCOM Channel
Welcome to my musical world.